เสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดได้เลยนะคะ ก็พร้อมจะเอาไปทำความสะอาดห้องน้ำ จริงๆแล้วอันนี้ใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำน้ำยาล้างทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าบริเวณในครัวนะคะ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ใช้ดีมากๆ เป็นน้ำยาที่ทำเอง ใช้วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักเสื้อผ้า น้ำมะนาว แล้วก็น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำเปล่า เจ๊ปานจะใช้ขวดน้ำเปล่าน้ำโพลาริสแบบนี้นะคะ บรรจุประมาณ 750 มิลลิลิตร แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำยาซักผ้านะคะ 1 ช้อนโต๊ะ บีบน้ำมะนาวลงไปประมาณครึ่งซีกนะคะ น้ำมะนาวนี่เพิ่มความหอม และน้ำส้มสายชู ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปปริมาณให้เท่ากับขวดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ทีเนี้ยโอ้โห เก็บใช้ได้นานๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ฟองไม่เป็นไรนะคะ ปิดฝา แล้วก็เขย่าให้ทุกอย่างละลายค่ะ เท่านี้ก็จะได้น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาขจัดคราบที่แบบว่า โอ้โห แบบใช้ง่ายมากทำมาจากทุกอย่างที่อยู่ในครัวนะคะ นำน้ำที่ได้มาใส่ในขวดฟอกกี้เลยค่ะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เก็บไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ส่วนฟอกกี้ของเรา ก็พร้อมจะเอาไปทำความสะอาดห้องน้ำ จริงๆแล้วอันนี้ใช้ได้ทุกที่เลยค่ะ จะใช้ที่เตาในครัว ท็อปทำความสะอาดครัว เครื่องดูดควันหรือว่าบริเวณที่มีคราบต่างๆนะคะ ใช้ได้ทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆ
นำมาใช้ล้างทำความสะอาดโถส้วมนะคะ คราบต่างๆโถส้วมเนี่ยก็ฉีดให้ทั่วๆเลยค่ะ น้ำยาอันนี้ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ เราก็ทำใช้เองง่ายๆด้วยนะคะ ฉีดจนทั่วแล้วพักทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกัน ครบ 5 นาทีแล้วก็ทำความสะอาดขัดล้างให้ทั่วเลยค่ะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่ากลิ่นหอมมาก สดชื่นมากเลย
เสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดได้เลยนะคะ และเช็ดบริเวณส่วนต่างๆโดยรอบนะคะที่เราขัดเอาไว้ โอ้โหหอมสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีจังเลยอ่ะ ส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยนะคะ เก็บไว้ในซิงค์ล้างจานบริเวณไหนก็ได้ที่ไม่โดนแดดนะคะ แล้วก็ฟอกกี้ของเราก็ล้างทำความสะอาดในห้องน้ำหรือว่าในครัวได้อย่างดีเลยค่ะ
ส่วนนี้เจ๊ปานจะเก็บเอาไว้ใช้ได้นานๆเลยนะคะ ส่วนฟอกกี้ตรงนี้เดี๋ยวเจ๊ปานจะทำความสะอาด อ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ คราบฝังแน่นหลายอย่างเลย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยค่ะ โอ้โห หอมมากเลย ทำให้ห้องน้ำสดชื่นขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ทำใช้เองไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้นทุนถูกมาก แค่ของใช้ในครัวแล้วก็ น้ำยาซักผ้าเองนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วิธีนี้ใช้สะดวกแล้วก็ทำเอง ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ